ด้วยความที่ซอสมันอร่อยมากก็เลยขออนุญาตเจ้าของร้าน
แล้ว เออ เออ
ขอไปล้วงดูสูตรกับพ่อครัวหน่อย
เออ
เชฟที่นี่เขาบอกว่าระดับ
ล้วงสูตร
ล้วงสูตร
เออ
เพราะเขาบอกที่นี่เชฟระดับห้าดาว
เออ
ทั้งความอร่อยและหน้าตากูไปเลยค่ะ
คิด หน้าตานะหน้าตาก็ระดับห้าดาวเหรอแม่
หน้าตาดีมากที่ปกติเขาไม่ให้ใครนะจ๊ะ
หรอ เออ
ฉันชอบฉันชอบซอสมากเลย
เธอชอบซอสเหรอ
ฉันชอบซอสหรือว่าฉันขออนุญาตเขาไปเปิดที่เมืองไทยได้ไหม
เออ
ฉันชอบมาก
แม่ผู้ชายแซ่บมาก
หรอ
แซ่บกว่าอาหารนั่นคือเชฟ
ได้ไหมไปไง ไปได้ไหม
เออ
นี่เธอสองคนมาสิเร็วๆตายแล้ว
นี่คือเชฟแซ่บ
เชฟแซ่บสองคนเลยคุณชื่ออะไรอ่ะ
เออ
ชื่อโจครับ
คุณโจไม่หล่ออย่างเงี้ย
ธรรมดาครับ
คุณหรอตายคุณชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อปิ้นครับผม
คุณตายละเธอเห็นแล้วอยากสดน้ำร้อนๆเลยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะฉันแอบเห็นอันนี้
นี่อันนี้อันนี้ lobster เหรอคะ
โอ้โห
ใช่ครับตัว lobster ครับ
ถามหน่อยซอสของเราสูตรทำไมมันแบบเข้มข้นอร่อยจังเลยอ่ะมันมันเคล็ดลับอยู่ตรงไหนอ่ะ
ใส่ใจครับ
ใส่ใจเหรอคุณไม่กล้ามองตาเขาเลยอะแกเขา
ใช่เพราะว่าเราก็
ทำไมอ่ะ
หล่ออ่ะสองคนเลยอ่ะ
เออ
ดูสิ
คิดค้นมาหลายปีครับ
มีหน้าล่ะ
ฮะ
คิดค้นมาหลายปีครับสูตรนี้ครับเป็น
หรอ
เออ
secret ครับ
นี่ต้องบอกเลยนะเมื่อกี้กินเสร็จแล้วปุ๊บรสชาติอร่อยมากเลยแบบอยากจะเอาไปเปิดสาขาที่เมืองไทยเลยนะเนี่ย
เออ
ยินดีเลยครับ
จริงนี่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 จะเอาไปเปิดเมืองไทยเลยเธอ
โอ้อย่าลืมไปเปิดนะครับ
อยากเปิดเลยอ่ะไอ้จับจับตัวเธอ
เปิดสาขาหรือเปิดอะไร
เปิดใจ
อ๋อเปิดใจอ๋อโอเค
โอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ
เออ
เอาแค่นี้พอบ๊ายบายนะคะเชฟเออบ๊ายบายหน่อย
เชฟบ๊ายบายหน่อย เออ
happy มากเลยอ่ะอยู่นานไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำซุปหมดค่ะ
เออ